เดี๋ยวมาดูเทคนิคการสอดสายถักสายนาฬิกากันนะครับ ท่านไหนที่อยากรู้เทคนิคและวิธีเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อ่านะครับสำหรับการสอดสายถักนาฬิกาเนี่ยนะครับ เวลาที่เราสอดเนี่ยนะครับ เราจะสอดอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ ตรงกึ่งกลางของวัตถุมงคลนะ เราต้องดูนะครับว่าเราจะถักวัตถุมงคลไปในลักษณะแบบไหน รูปทรงยังไงนะครับ เนี่ยนะครับ อย่างที่ผมสอดให้ทุกท่านดูนะ เราจะสอดอยู่กึ่งกลางทั้งสองฝั่งนะครับ เวลาที่เราสอดเนี่ยเราก็พยายามเล็งให้มันตรงกันนะ ทั้งสองฝั่งนะครับ อ่าก็พยายามเล็งให้ตรงกันทำตามผมเลยนะครับอ่าพอเราเล็งมันตรงแล้วเราก็สอดเข้าไปในลักษณะตามภาพนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล็งแล้วมันยังไม่ตรง เราก็แค่รื้อออกมาแล้วก็สอดใหม่แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากทำกันแบบง่ายๆแบบนี้แหละนะครับ และนี่ก็คือเทคนิคการสอดสายเริ่มต้นสำหรับงานถักสายนาฬิกานะครับ เราต้องเริ่มสอดตรงกลางก่อนนะ